สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการทำปลาร้าฟูสมุนไพรจากโฮมสเตย์บ้านสีกายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ ในการทำปลาร้าฟูสมุนไพรเราจะใช้ปลาร้าปลานิลจากแม่น้ำโขงนะคะ เราจะนำปลาร้าไปนึ่งให้สุกแล้วนำมาแทะเนื้อ แล้วจะได้เนื้อปลาแบบนี้นะคะ ปลาร้ามาทอดให้ฟูนะคะ
เอาแต่เหลือง
นี่คือปลาร้าที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำส่วนผสมที่เราเตรียมไว้มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ จะมีหอมทอด กระเทียมทอด ตะไคร้ทอด พริกทอด และใบมะกรูดทอดนะคะ แล้วก็คลุก นี่คือปลาร้าฟูสมุนไพรจากโฮมสเตย์บ้านสีกายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ